ไปหน่อยๆกันนะ
น่านนะครับนะ
ไปอีกแล้วปะ
โอ้ป่างามๆนะครับเนาะครับคุณแม่
<laughs> ปลาเห็นปลาบ่เพีย
นี่ครับ ครับนี่นะ
ปลาหลังมือมันก็หลายปลา
น่านนะครับอ้าวหลุดซ้ำนะครับ
ตก
น่าน
มึงในตูปลากระไดน้อยน้อยปลากระเงี้ยงกระได
ผักไก่แห้งนะฮะ สวัสดีครับช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ ช่อง YouTube วิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนมาพบมาปอกับบ่าวบอมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับเนาะบ่าวบอมก็สิ พาพี่พาน้องนะครับเนาะก็มาเบิ่ง วิธีการหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านเฮาคือเก่านะครับเนาะหนีบ่พ้นป่านะครับเนาะคลิปบ่าวบอมช่วงนี้ก็ คือจังหวะนะครับเนาะหากินตามฤดูกาลนะครับเนาะของกินตามฤดูกาลนะครับเฮ็ดออกก็ไปหาเฮ็ดหน่อไม้ออกก็หาหน่อไม้นะครับเนาะมีป่าหนาป่าก็หาป่านะครับเนาะพอดีก็ มาพอคุณแม่เพิ่นคือเก่าแหละนะครับเนาะ เพิ่นนั่งซิดเบ็ดอยู่นะครับเนาะมื้อนี้บ่าวก็สิพา มา ตามข่าวถามข่าวมาแวะให้กำลังใจคุณแม่เพิ่นนะครับเนาะ ก็ว่าเพิ่นสิมานบ่นะครับเนาะคลิปนี้ก่อนสิเบิ่ง ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะ ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะ เวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆก็สิพี่น้องก็จะบ่ได้พลาดสิได้เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจบ่าวบอมนะครับเนาะติดตามรับชมไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับเนาะ ครับก็ได้ย่างมาหอดคุณแม่เพิ่นแล้วนะครับเนาะสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
โอ้หมานมาเนาะครับมื้อนี้
โอ้ยประมาณปานไหน
โอ้หมานบันได
ได้แย่เล่น
กินแต่แง่เล่นนะครับคุณแม่ว่า
เออ แม่ไม่กินแต่แย่อยู่เนี่ย ประมาณปานใด กระปูมาสิ
อ๋อเงี้ยปูบ่ครับมื้อนี้
ไอ้เนี่ยปู
โอ้มันไข่มดแดงนะครับเนาะคลิปนี้
บ่ไม่ไข่มด เนี่ยกระปูมาสิแล้วมันจะกินแต่กระปู ปลาก็นั่งอยู่ <laughs> นั่งอยู่ในคูเพีย
<laughs> โอ้ปลามันแน่นั่งอยู่แล้วนะ เออ เอามาใส่พร้อมแล้วก็นั่งนั่ง
เออนั่งสบายพูดแล้ว
นั่งสบายไปน้ำนะครับเนาะ
เออคันได้ตัวใดก็ป้อนเงื้อดักพูดแล้ว
เออ เออนี่ครับเนี่ยเนาะเนี่ย
เออ
สูตรโบราณเขาอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับ
สูตรโบราณ
มันปูพี่น้องนะครับเนาะ
<laughs> มันปู
ครับใส่บักนาวใส่บักกูดสมๆนะครับเนาะแม่เนาะ ครับใส่ได้
<laughs>
ครับเนาะใส่มันถือความสมความเปรี้ยวมันก็สิแข็งนะครับเนาะ
แต่มันที่เขียนนั่นหรอก
อ่า
แต่ซิวไปกินดีดี
คุณแม่เขาใส่เงียอยู่นะครับนะ อาจจะไม่เห็นปอมเด้อนะครับนะมันบังอยู่นะครับนะ
เห็นแล้วมันเป็นปลาเขา
เป็นปลาเขาบัง
เออ แล้วก็ปลาซิวที่ดีเลยอีปูบ่คือมดแดง มดแดงก็หายาก
แดงก็หายากนะครับ
บ่ได้ โอ้โห
อ้าวนะครับนั่นหลุดแล้วพี่น้องบาดเนี่ย เห็นตอนกิน
โอ้ยลงไปหลุมแล้วบ่ อืม <laughs> นั่งสบาย
<laughs> นางมาเลยนะครับนะ <laughs>
นั่งสบาย เสียงอำเภอมา อันคันน้าบ่ได้ยันยาหรอก เขาฉีดยาดู
สูตรโบราณโบราณโบราณเฮานะครับนะ สองอย่างนี่แหละครับ
วันนี้ย่อยถึงได้ มันลุงเสียหามเลย
นี่นะครับมันบ่แข็งแต่ปลาในกินดีนะครับเนาะแต่มันสิเบิดไว้นะจังหน่อยนึง
อืมเบิดไว้บ่คืออัน
ครับ
มันบ่คืออันนั้นเด้ คือไข่มด ไข่มดนี่บ่เบิดไว้เด้อ ไข่น้อยๆกันนะ
น่านนะครับนะ
อีกแล้วปะ
โอ้ป่างามๆนะครับเนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับ
ปลาเห็นปลาบ่เพีย
ครับนี่นะครับนะโอ้ยงามๆนะครับนะ
ใส่ก่อน อย่า
เอาเบิ่งท่านหน่อยนะครับเนาะคุณแม่เพิ่นต้องเฝ้า เฝ้าอหย่างครับเนาะ เฝ้าวัดนะครับเนาะเพราะว่าเงียปูมันปูเขามัน
มันย่อยที่ดีดีกว่า
มันย่อยทีมเบิดนะครับนะก็อาจจะไม่เห็นปอมนะครับนะ เอาเบิ่งบาทได้ขึ้นกับบาทนั่นแหละนะครับบัดนี้
นอนแล้ววะผ่านนี้ นอนอีหลี
นอน
ว่าแม่แม่ร้อนรถปู อันนี้เขาถามเขาเศร้าว่า บุญอำเภอได้หรอ บุญอีหยังบุญ นี่มันไปกระหลอนแล้วได้หรอ
ครับหมานบ่เนาะครับเนี่ย
โอ้ยบ่ คุณมาแต่พูน
<laughs>
ถ่ายไปลง YouTube บ่ติ
ครับลง YouTube ครับหาอยากหากินแบบวิถีชาวบ้านเฮา
เออ
อ่า อันนี้เงี้ยหยังนะครับเนี่ยใส่มดแดง
ถ่ายไปลง YouTube บ่ติ
ครับ
บ่หมานมื้อนี้อ่ะ
ส่องเบิ่งเสมออยู่ครับขี่รถผ่านมา อันมันก็เห็นมันก็บ่ได้แวะ <laughs> มื้อนี้ส่องเห็นกำลังสิขี่ไปเห็นสองคนก็เลยลองมาแวะเบิ่งครับ แม่นี่เป็นไข่มดนะครับนั่นไงไข่มดมันนึง
ยายนั่นเราเอาอหยัง
มันปูครับ
เออ
มันมันอยากหล่อนไว้ในจักหน่อยนึง
อันนี้ก็ร่อนไว้เจ้า
ปลาซิวหลายนะครับ
อืม ก็คือนะ อ่าหลังมือมันก็หลายป่า
หน้านะครับอ้าวหลุดซ้ำนะครับ
นะมันตก
ปลาเค็งปลาหมอนะครับปลาในแพทย์เนาะ
ปลาเค็ง อืม
แม่แม่ น่าจะไม่เห็นป้อมนะครับนะมันน้ำนั้น
อืม
บางเนี่ย
ข้องว่าหั่น ไปตัดสาย เบิดตัว ปู อีปูเหรอมันกินดีนะ
ครับแต่มันหล่อนไว้เนาะ
เออมันร่อนไว้
เออ
โอ้ได้อีปูคุณน่ะ
อ่านในอีปูบาดนี้นะครับอีปูก็ได้เอาเป็นเงี้ยอีกบาดนี้นะครับ
เออ
<laughs>
ได้หอดอีปูยายเลาะ
อันนี้ว่าครับแม่ปลา
เออมันบ่ได้ได้ล่ะ
โอ้นี่กำลัง เริ่มได้ขึ้นกันนะครับนะ
อ่า
ผม ปลากระแง่งนะครับนะปลาขาว
ระยางขึ้นมาหาพระเจ้าปลาไข่ปลาขาวปลาขาวกับปลาขะแยงเนี่ยปลาขะแยงมันตัวน้อย
<laughs>
คัน
ปลากระแง่งก็กินนะครับนะตัวน้อยๆก็แซ่บแซ่บเนี่ยนี่ตัวน้อยๆเนี่ยนะครับนะ
โอ้ยเด็กน้อยมากเด้อ
บ่เล่นตัวใหญ่นะครับว่าจะได้
ว่ายไปมักตัวใหญ่พุ่นแล้ว
หักตัวใหญ่
ซุมือมันตัวใหญ่อยู่เจ้า ไปซิดมาแต่พูนมันบ่มีละยางเลาะขึ้นมาหาเพิ่น เนี่ย
อ่าหลุด
มันรู้ ปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดมื้อนี้มันมันมันบดเนาะ
ครับมันบ่แดดนะคือสะดุ้งกับบ่เข้าน้ำบดบด
มันบ่แดด เออโอ้ยบ่ได้คิดฮอดมันแล้วคันอันปลาทึกสะดุ้งอ่ะ
อ่า
อ่านได้ก็ได้ตัวใหญ่เลยล่ะพวกอันยายปลาบ่มันเข้าถึงกันแล้วมันก็บ่กินคือจังอันนี้อีปูส่ำใดเด้ออืมตัวน้อยหลุดจ้ะ
ตอบดีนะครับถ้าจะดึงรุด
อืมเบ็ดมันลุยแล้ววะปลาน้อยปลาน้อยอะไรเนี่ยกินน่ะ
ครับแมน
เนี่ยอันปลาน้อยบ่ตอดมันก็บ่ดิ้นไง
อืมนั่น
ตัวน้อย ขอโทษเจ้าเนาะ อันมือมันกินดีๆเจ้าเอ้ยเสียบเมียก็บ่ทัน
ก็ อยู่นี่แม่นบ่ครับ
แต่อยู่นี่ล่ะ แต่ก่อนน่ะมันกินดี บ่แม่น
ครับนี่ก็เป็นวิวป่าเขาเฮานะครับนะ งามนะพี่น้องเนาะมีภูเขานะครับแล้วเขาก็ท่วมหัวแล้วนะครับ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับปีนี้น้ำดีฝนดี กับฟ้าดีเป็นใจร้ายนะครับ กับเขาก็กำลังมั่นนะพี่น้องเนาะเอา เบื้องการหาอยากหากินได้พร้อมนะครับเนาะเบื้องวิวงามไปนำนะครับเนาะ สำหรับผู้กำลังคิดฮอดบ้านอยู่นะครับ ว่าคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะครับเนาะ เอฟซีว่าบอมบาวบอมนะครับเนาะ หลายๆประเทศครับผม คิดฮอดบ้านก็เขามาเบิ่งได้นะครับ ครับ คุณแม่เขาก็นั่งนะครับสิบเบ็ดเดียวคันแท่หน้าแหละนะครับเนาะ ครับ บ่เน้นได้หลายนะครับเนาะบ่เน้นได้นะครับก็อยากเสนอบ่าวบอมเสนอ เป็นแนว ใส่ชีวิตนะครับการหาอยากหากินของ วิถีชาวบ้านเฮานะครับ ฝนก็ย้อยนะครับเนาะมาถ่ายงวดที่แล้วก็ย้อยโอ้ย ครับ เอาละครับเนาะก็ไปรุ่นไป รุ่นน้ำคุณแม่ เบิ่งอีกนะครับก่อนฝนตกว่าคุณแม่จะหมานบ่นะครับ ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มมากวนอีกแล้วนะครับมาถ่ายงวดคลิปที่แล้วก็กวนดีแท้ๆฝนนะ ฝนกวนก็เลยบ่ได้ถ่ายน้ำคุณแม่โดนนะครับคลิปที่แล้วคลิปนี้ก็จะได้ไปแล้วมั้งนะครับเนาะนี่นะครับเนาะคุณแม่กำลังเริ่มได้นะครับ
เออเออ
ปลาขาวแม่งามๆนะครับนี่ปลาขาวปลากระแยงปลาเข็งนะครับเนาะ หรือปลาหมอนะครับ
ตอนละว่าโอ้โอ้ยบ่หลด
นะครับนะ
แม่ป่าน
งวดที่แล้วก็ได้ใบกล้วยนะครับเนาะบัง
โอ้อันนี้มันหน่อยสิดอก บอกเลย แต่มันหมอลำป้องกันไปปานเนาะ
<laughs>
ไปซื้อขึ้นแล้วบาทนี่ ไปซื้อต่อบ่
นั่น
มึงในตู้ปลากระไดน้อยน้อยปลากระแยงกระได
ผักแห้งนะฮะ
แยงน้อย แยงน้อย ตกตก
ครับผมหลังจาก ที่ไปทายคุณแม่มาแล้วนะครับเนาะกะตอนนี้บรรยากาศนะครับเนาะฝนกะเริ่มมาอีกแล้วนะครับเนาะกับบ่ได้ทายคุณแม่โดนอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่บ่าวผมมาเบิ่งการซีดเบ็ดนะครับเนาะฝนกะตกค่ำทั้งสองคลิปเลยนะครับเนาะกะบ่าวผมก็บ่ได้เตรียมอุปกรณ์ป้องกันอิหยังมานะครับเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วบ่าวผมก็ได้ใบกล้วยคุณแม่นะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับเนาะเอาก่อนมันสิตกแห้งนะครับเนาะ บ่าวบอมก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวบอมก็สิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาแก้ตัวใหม่คือเก่านะครับเนาะพี่น้องต้องได้เห็นป่าหลายๆแท้นะครับเนาะอ่ะ ก็มาก็อย่าลืมนะครับเนาะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมในเหตุคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆครับผม พี่น้องก็สิได้เข้ามาเบิ่งนะครับสิบ่ได้พลาดก็สิได้เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบอมนะครับเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะ สำหรับผู้อยู่ต่างประเทศนะครับเนาะคิดฮอดบ้านคิดหยังคิดฮอดบ้านนะเนาะก็ มาเบิ่งคลิปบ่าวบอมได้นะครับนะบอมก็ เป็นเป็น สิเป็นผู้นำเสนอนะครับโอ้ยเบาผิดบ่บอมในค่ายลิ้นถิ่มซะเนาะพี่น้องเนาะก็ สิเป็นผู้นำเสนอเองนะครับเนาะการหาอยากให้กิน ของพีดีชาวบ้านเฮานะครับเนาะอ่ะบ่เบาหลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็บอมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ